ศาสดาองค์เอกคือพระพุทธเจ้ามีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มาสอนพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ หากว่าเราเกิดมาเนี่ยไม่ได้พบพุทธศาสนานี้ก็เหมือนกับสัตว์ทั้งหลายที่เกิดตายเกลื่อนอยู่โลกธาตุไม่มีความหมายอันใดเลย แต่นี่เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนาพุทโธอันเลิศธัมโมอันเลิศสังโฆอันเลิศขอให้ยึดหลักนี้ไว้ประจำจิตใจของเราเรามีวาสนาจึงได้มาพบพุทธศาสนา เพราะศาสนานี้เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสโดยสิ้นเชิง ไม่เหมือนศาสนาอื่นใดที่เป็นคลังกิเลส พูดไปก็ลูบๆคำคำกำดำกำขาวหาความแน่นอนไม่ได้เพราะไม่ได้รู้จริงเห็นจริงเหมือนผู้สิ้นกิเลสแล้วนั้นรู้จริงเห็นจริงจริง เช่นว่าบาปมีมีจริงๆไม่สงสัยใครอย่าอาจอย่าเอื้อมอย่ากล้าหาญอย่าลบหลู่ดูหมิ่นคำสอนพระเจ้าว่าบาปไม่มีตัวสร้างบาปนั่นแหละตัวเป็นบาปใครเป็นคนสร้างบาปคนนั้นเป็นตัวบาปใครเป็นคนสร้างบุญคนนั้นเป็นตัวบุญเป็นตัวมรรคผลนิพพานขึ้นมาในหัวใจของคนคนนั้น เนี่ยเอาอยู่ตรงนี้ว่านรกนั่นเป็นที่อยู่ของคนสร้างบาปสร้างกรรมได้มากน้อยเพียงไรสายทางเดินจะต้องไปทางนรกให้เป็นอื่นไปไม่ได้ เช่นสร้างบาปสร้างกรรมมากๆไปสวรรค์นิพพานนี้ไม่เคยมีธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดสอนไว้เลย สอนแต่ว่าอย่าทำบาปคือการอย่าทำบาปก็อย่าทำลายตัวเองความหมายว่าอย่างนั้นการสร้างบาปนี่คือการทำลายตัวเองเราจะเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมแห่งความชั่วของเราที่ทำลงไปไม่มีผู้อื่นใดที่จะรับแทนเราได้เลยเราต้องรับเองนี่คือผู้เชื่อบุญเชื่อกรรม ต้องเชื่อคำสอนพระเจ้าในเรื่องบุญเรื่องกรรม เรื่องเหล่านี้ลบไม่สูญนะการทำบาปสัตว์โลกทำอยู่ทุกวันทุกวันทำความชั่วช้าละโมแล้วจะให้บาปสูญหายไปไหนการทำเหตุก็เพื่อผลจะเกิดขึ้น ไม่ว่าทางดีทางชั่วทำชั่วผลชั่วเกิดขึ้นฝังอยู่ภายในใจของผู้ทำ ทำดีผลดีก็เกิดขึ้นฟักตัวอยู่ภายในใจของผู้ทำเมื่อทำมากเข้ามากเข้าก็เรียกว่าผู้มีบาปมากมีบุญมากทางเดินของผู้มีบาปมีบุญก็ไปทางนรกก็คือทางเดินของผู้ทำบาปไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานก็คือทางของผู้ทำความดีมีทางคนละเส้นละเส้นนะผู้ทำบาปมีทางไปทางบาปตกนรกอเวจี ธรรมเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนไว้อย่างสดสดร้อนร้อนพี่น้องทั้งหลายอย่าประมาทนะอย่าชินชา ว่าบาปไม่มีบุญไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอย่าชินชายิ่งเป็นการ หลงตามกิเลสให้หนักเข้าหนักเข้า